ฝนตกยังมีวันหยุดแต่ถ้ารักช่างโจ๊กแล้วจะหยุดไม่ได้นะครับผม กด Subscribe ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ปัญหาใหญ่ที่เจอเลยก็คือหลังคารั่วนะครับ ใครที่คิดจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการทำหลังคาดับเบิ้ลรูฟหรือว่าหลังคา2ชั้นนะครับ ดูคลิปนี้นะครับว่ามันมีผลดีผลเสียยังไงนะครับ ผมไปดูกันครับ สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางในช่องช่างโจ๊ก ลำปางครับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ปัญหาที่ปวดใจที่สุดเลยก็คือปัญหาหลังคารั่วนะครับโดยเฉพาะหลังคาเก่าแบบนี้นะครับแก้เท่าไรก็ไม่หายสักทีนะครับตามช่างช่างก็ไม่ค่อยอยากจะมานะครับ ผมงานมันยากนะครับขึ้นที่สูงนะครับผมแล้วมันจบยากจริงๆนะครับมันมีวิธีแก้วิธีหนึ่งนะครับหลายคนคิดว่ามันน่าจะโอเคซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเคนะครับผมแล้วก็มีคนทำกันเยอะแล้วด้วยก็คือการทำหลังคาแบบ ดับเบิ้ลรูฟ นะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นหลังคา double นะครับก็คือการทำหลังคาใหม่ซ้อนกับหลังคาเก่านั่นเองนะครับผมเจ๋งไหมง่ายเลยนะเราก็แค่ซื้อแป แล้วก็ซื้อแผ่นหลังคามาใหม่แล้วก็ยึดๆแค่นั้นเองง่ายเลยนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างครับ ในการทำหลังคา ดับเบิ้ลรูฟ นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแบบตายตัวนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับหน้างานแล้วก็ขึ้นอยู่กับช่างนะครับว่าเขาจะประเมินหน้างานยังไงโครงสร้างเป็นยังไงนะครับช่างบางคนเขาอาจจะขึ้นโครงขึ้นมาใหม่เลยนะครับอาจจะปรับ slope หลังคาด้วยก็ได้นะครับยกสูงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้น้ำมันไหลดีนะครับหรือว่าจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเอาแปมาวางแล้วก็ยึดกับโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็เอาแผ่นมายิงได้เลยนะครับส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับเพราะว่ามันง่ายดีนะครับผมไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับโดยรวมแล้วมันก็คือการทำหลังคาตัวใหม่คลุมทับหลังคาตัวเก่านะครับผม อันนี้อย่างง่ายที่สุดเลยก็คือเอาแปวางเลยนะครับผมแล้วก็ใช้สกรูยึด นะครับให้ตรงกับแปตัวเดิมนะครับทะลุลงไปด้านล่างเลยนะครับผม เป็นไงครับผมก็แค่นี้เองนะครับไม่รั่วแล้วเรียบร้อยฝนตกโอ้โห <laughs> ผมสร้างฝนเทียมนะ <laughs> ข้อดีของการทำหลังคาแบบ ดับเบิ้ลรูฟ นะครับก็คือ1มันรวดเร็วนะครับสามารถที่จะทำเสร็จได้ภายในวัน2วันนะครับ2ก็คือเราไม่ต้องรื้อหลังคาเก่าออกนะครับก็ไม่ต้องเสี่ยงกับฝนที่จะตกลงมานะครับ3ประหยัดทั้งค่าแรงค่าวัสดุแล้วก็ค่าอุปกรณ์ protect ต่างๆนะครับข้อที่4นะครับมันสามารถที่จะทำได้กับหลังคาเดิมทุกแบบนะครับและข้อที่5นะครับมันอาจจะทำให้บ้านเราเย็นขึ้นด้วยนะครับแต่มันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียนะครับผมสำหรับหลังคาแบบ ดับเบิ้ลรูฟ นะครับข้อเสียของมันก็คือ1เมื่อเราทำหลังคาขึ้นไปอีก1ชั้นนะครับมันก็จะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะเป็นภาระของโครงสร้างหลังคาเรานะครับผม มันก็จะเป็นภาระของโครงสร้างหลังคารวมไปถึงโครงสร้างบ้านด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการจะทำหลังคาแบบนี้นะครับเราก็จะต้องสำรวจโครงสร้างหลังคาให้ดีนะครับว่ามันอยู่ในสภาพที่จะพร้อมใช้งานไหมรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโครงสร้างไม้นะครับผมหลังคาเราเก่าโครงสร้างเราก็ต้องเก่าไปตามนั้นแน่นอนนะครับข้อที่2ก็คือมันทำให้เป็นโพรงนะครับจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนกหนู ค้างคาว ตุ๊กแกจิ้งจกงูอะไรพวกนี้นะครับก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับถ้ามันเข้าไปอยู่ในร่องนี้นะครับรับรองบันเทิงแน่นอนนะครับผมนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของการทำหลังคาแบบ ดับเบิ้ลรูฟ นะครับเพื่อนๆก็ชั่งน้ำหนักเอานะครับเลือกเอานะครับว่าทำหลังคาแบบนี้นะครับรับข้อเสียมันได้หรือเปล่านะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับช่างโจ๊ก ลำปางครับผม โอ้ย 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 เป็นไงฝนเทียมผม <laughs> สุดยอดเป็นไงด้วยเครื่องตัวนี้ครับ อัลฟาลีเดอร์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับผมก็เอาไว้ล้างรถได้นะครับใครอยากได้ก็ไปหาซื้อเอาสามารถทำเป็นฝนเทียมได้ด้วยนะครับ เป็นไงสุดยอดเย็นสบายนะครับเดี๋ยวดูกล้องผมนะครับเปียกหมดเลยเนี่ยกล้องผมเปียกหมดเลยนะครับละอองฝนนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปทำความสะอาดก่อนนะครับผมโอเคครับผมไป